ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเติมเงินเกม พับจีโมบาย นะครับ ผมแนะนำร้าน RichMan Shop เลยนะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆเลยนะ เริ่มใหม่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ใครที่เคยเติมครั้งแรกหรือว่ายังไม่เคยเติมเลยเนี่ย ก็สามารถกลับมาใช้โปรโมชั่นนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการเติมก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่แอด Line ไปที่ แอท richman shop อย่าลืมแอดด้วยนะ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อืม เมื่อกี้วิวดูเหมือนจะไม่มีคนเลยนะครับ
หนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนนับอะไร
ดีเลย
เฮ้ย มีเสียงเท้าข้างหลังแล้วครับ ตั้งไง อ้าว ตายเลยนะครับ มาคนเดียวนะ หารถก่อนนะครับ อืม เหมือนจะมีบักกี้อยู่ข้างหน้านะ
เดี๋ยวแวบเลย
เพื่อนเราเสียวอะไรอะ มาร์คซาเล้งให้เพื่อนก่อนนะครับ
Marked a vehicle.
บักกี้มันไปได้แค่สองคนนะ เดี๋ยวค่อยไปหารถสี่ข้างหน้านะครับ
Someone has been here.
โอ้โหเพื่อน เจ็ดร้อยเมตร เพื่อนมองเห็นไกลขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเราลองวนเข้าไปดูในไมต้ากันนะครับ ผมว่าน่าจะมีคนอยู่นะ ไมต้านี่ผมก็มาตายอยู่บ่อยๆนะครับ ประจำเลยนะ โดดลงมาทีไรเนี่ยตายประจำเลย ไม่ได้ปืนนะ ตรงนี้เหมือนมีรถจอดชนอยู่นะครับ ไม่น่าจะใช่รถ drop นะ เดี๋ยววันที่แปดนี้ก็จะมีการอัปเดตใหญ่เข้ามานะครับ รูปลักษณ์เมืองหรือว่ารูปลักษณ์บ้านเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังคิดถึงแผนที่เก่าๆเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ แวะไปสถานที่ที่เราตายบ่อยๆด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้เห็นอีกแล้วนะ เอ้ยเหมือนผมได้ยินเสียงเท้านะครับ ทางซ้าย บ้านสามชั้นนะครับ
Enemies ahead!
ข้างหน้าเรา เอ้ยนี่ไงกระโดดลงมาละ ตัวไกลก็มีนะครับ ยิงมาละ เจอแล้วครับ โอเค ตัวที่โดดลงมา เอ้ย นี่ไง ยังน็อกอยู่ทั้งคู่เลยนะครับ ขึ้นไปเล่นด้านบนก่อนดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ เราไม่รู้นะครับว่าเพื่อนเขาอยู่ใกล้ๆแถวนี้หรือเปล่า เงียบแล้วนะครับ เหมือนว่าเพื่อนเขาจะไม่ได้อยู่แถวนี้นะ
Wait.
ยังไงก็ต้องคอยระวังไว้ก่อนนะครับ เวลาจะเก็บของทุกครั้งเนี่ยปาสโมกปิดไปด้วยนะ ประเด็นคือปาแบบนี้ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ เฮ้ย บอทครับ โอ้โห เกิดงี้เลยเหรอ เฮ้ย โอเค ตายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปหารถสี่ก่อนนะครับ จะได้พาเพื่อนไปลุยกันนะ
I got supplies. I got supplies.
นี่ไงเจอแล้วครับ เฮ้ย เสียงรถ ไม่ได้นะครับ เราต้องถอยมาที่กำแพงก่อนนะ
Watch,
เอาเพื่อนล้มนะครับ
watch out.
สวยละ เขาหลบอยู่หลังห้องน้ำนะครับ
Watch out. Watch out.
เราไปดึงเพื่อนไม่ได้นะครับ ถ้าไปดึงเนี่ยโดนยิงฟรีแน่เลย ผมว่าเขาน่าจะชุบกันได้แล้วนะครับ
Watch out.
ตัวที่ผมยิง เอ้ย โอ้โห ปาระเบิดติดอีกแล้ว
Watch out.
มาละ รอจังหวะนะครับ โอเค เหลือคนเดียวละ เราต้องอาศัยจังหวะนี้เข้าไปชิดห้องน้ำนะครับ
Help!
คือถ้าจะเล่นเอาชัวร์นะครับ พยายามให้เขาวิ่งเข้ามาทางขวาเรานะครับ เพราะว่าทางขวาเราได้เปรียบกว่านะ ไม่ต้องรีบนะครับ เรามีเพื่อนช่วยล็อกอยู่นะ ยังไงเราก็ได้เปรียบนะครับ โอเค แย่เลยนะครับ เราเสียเพื่อนเป็นคนหนึ่งนะ แมนชั่นนี่ ก็
Enemies ahead!
ผมกระโดดลงมาฟาร์มของบ่อยๆนะครับ ตอนที่หัดเล่นแรกๆเนี่ยก็จะโดดลงตรงนี้นะ มันอยู่ไกลผู้คนมากเลยนะครับ ที่สำคัญคือปืนก็พอได้อยู่นะ ส่วนตรงคุกทางขวาเนี่ย นับครั้งโดดได้เลยนะครับ
Marked a location.
ผมมาไม่บ่อยนะ เพราะว่าลายเครื่องบินมันผ่านมาก็จริง แต่ว่าไม่ค่อยชอบโดดนะครับ บ้านทางซ้ายนี่ก็เคยมาตายเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนเคยมาตายตรงนี้บ้างเนี่ย คือถ้าวงมาจบแถวนี้นะครับ แล้วใครได้ครองบ้านตรงนั้นนะ รับรองนะครับกินไก่แน่นอนเลยนะ เพราะว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีเลยนะครับ รอบๆเนี่ยเป็นพื้นที่โล่งมากเลย เมืองนี้โดดลงมาของไม่เคยพอเลยนะครับ แค่สี่คนนะทั้งเมืองของไม่พอจริงๆนะครับ เอ้ยมีรถจอดอยู่ นี่ไงคน ทางซ้ายเรานะครับ เราเข้าไปเล่นในบ้านทางขวาดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ เสียงเท้าอยู่บนบ้านนะครับ ข้างหน้าเราเลย อืม เล่นตึกนี้ดีกว่านะครับ เอ้ย ไม่เอาดีกว่า ผมกลัวโดนระเบิดอะ ขยับมาเล่นบ้านกลางดีกว่านะครับ โดนระเบิดยากหน่อย เสียงเท้าล่าสุดผมได้ยินคืออยู่บนดาดฟ้านะ ใจเย็นนะครับ รอจังหวะ อย่าลืมปั๊มน้ำให้เต็มหลอดไว้นะครับ ช่วยให้วิ่งเร็วแล้วก็เลือดเด้งตลอดเวลานะ เอ้า เพื่อนเราโดนระเบิดนะครับ นั่นไง มีสโมกขึ้นบนดาดฟ้านะ เจอแล้ว นี่ไง เทพมั่วระเบิดมาแล้ว จัดไปอีกลูกนึงครับ ความมั่นใจกำลังมานะ เมื่อกี้มีคนวิ่งผ่านหน้าเราไปนะครับ เป็นไงล่ะ โดนอีกลูกนึงแล้วนะครับ รอดักเลยนะครับ เขาต้องวิ่งไปชุบเพื่อนแน่ โห เราเสียเพื่อนไปอีกคนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขับรถวนหาที่เล่นใหม่นะครับ ผมว่าเมืองนี้มันอยู่ขอบวงอ่ะ วงถัดไปไม่น่าจะอยู่ในเมืองนี้นะครับ เอ้ย ทางซ้าย เราต้องวนรถเข้าไปใกล้นะครับ
Marked a location.
ถ้าอยู่ตรงนี้ไม่มีประโยชน์เลยนะ ถ้าวงถัดไปเข้าไปที่บ้านเนี่ยลำบากเลยนะครับ
บ้านพี่เข้ามา เอาเหรอพี่
หืม เข้ายากมากเลยนะครับ ผมว่าไม่เสี่ยงดีกว่านะ ถ้าจังหวะเราเข้าไปตีเขาเนี่ย แล้วเราจัดการไม่ได้ เราโดนแจมตายแน่เลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่รอบๆเป็นพื้นที่โล่งหมดเลยนะครับ ใจเย็นนะไม่ต้องรีบ รอดูวงถัดไปก่อนก็ได้นะครับ วงเปลี่ยนแล้วครับ ทางขวาเรามีประเด็นกันอยู่นะครับ
พี่ แอบยิงข้างหลังพี่
ข้างหน้าเรามีสโมกอยู่นะครับ
โอ้สโมกพี่
ห้องน้ำ
เดี๋ยวเราขับรถวนหาพื้นที่เล่นก่อนนะ
จอดหลังหินนี่ยิงฟรีเลยพี่
ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจอดยิงตรงนี้ แล้วเราโดนยิงรถพังอ่ะ เราเข้าวงไม่ได้นะครับ
บ้านก็ยัง
เพราะฉะนั้นนะครับ เราพยายามเข้าไปเล่นในวงให้ได้นะ บ้านนี้ยังอยู่ในวงนะครับ ไม่ต้องรีบนะ รอให้เขาตัดกันเองก่อนนะครับ
ขึ้นหลังคา
เสียงปืนเงียบไปแล้วนะครับ
ไปแล้วพี่
วงมาแล้วนะครับ หลายคนนะครับ มักจะกลัวการขับรถเข้าวงนะ จริงๆไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีรถเนี่ย อย่างน้อยๆเราขับหนีได้นะ
เดินนี่แหละพี่
ไม่ได้นะ เนินนี้เล่นไม่ได้นะครับ มันโล่งเกินไปนะ
เนินนี้ไม่ได้เข้ายาก
ตรงนี้มันมีตัว
Marked a location.
ทางซ้ายเรามีรถจอดนะครับ อาจจะมีคนอยู่ เดี๋ยวเราวนอ้อมซ้ายไปนะครับ
เดินนี่แหละพี่
ไปหาเล่นขอบวงนะ ตรงนี้ก็เล่นไม่ได้นะครับ มันเป็นเนินลาดนะ ถ้าจอดเล่นเนี่ย โดนยิงฟรีแน่เลย
โอ้มีรอยเท้าพี่
พยายามวนเข้าไปเล่นขอบวงก่อนนะครับ เพราะถ้าวงบีบเราจะลำบาก เอ้ย โอ้โห ดิฟเลยนะครับ
อุ้ย
ยิงยางเราแตกเลยอะ ตรงนี้เรายังอยู่นอกวงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเอารถคันนี้เข้าวงดีกว่า เอ้ย ข้างหน้าเรา อืม เนินบังไปแล้วนะครับ เอ้ย ทางขวา เอา
โอ้ย
ไม่ได้ละเราต้องดึงเพื่อนก่อนนะครับ set smoke ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวเข้าวงแล้วนะครับวงจะบีบแล้ว โอเค เรา set smoke ปิดอีกลูกนึงนะครับเดี๋ยวพอเพื่อนปั๊มยาแล้วอ่ะเราขับรถออกเลยนะ ยิงขู่ยิงขู่ ขึ้นรถก่อนเพื่อนวงมาแล้ว เหลือสองคนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปจอดเล่นตรงห้องน้ำนะครับ
เล่น
มันมีหลายตัว
เฮ้ยโอ้โห งูฉกนะครับเจอแล้ว ตายเลยนะครับ
รอ
เดี๋ยวพี่
สองหนึ่ง
เอ่อวิธีการมองหางูของผมนะครับอันดับแรกเลยนะเราใช้วิธีการฟังเสียงปืนนะครับพยายามฟังให้ออกนะว่าเขายิงมาระยะประมาณไหนอย่างตรงนี้นะครับเสียงปืนเนี่ยระยะมันใกล้มากเลยนะแสดงว่าเขาอยู่รอบๆตัวเราแน่นอนนะครับสองคือคาดการณ์นะครับลองดูนะว่าตรงที่เราอยู่เนี่ยศัตรูจะยิงมาจากตรงไหนได้บ้างนะ สามนะครับมองหานะ ลองสังเกตดูตรงหญ้านะครับ มันมีตรงไหนที่ผิดแปลกไปเพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะครับปกติแล้วหญ้าเนี่ยมันต้องเป็นสีเขียวเท่ากันหมดเลยนะแต่มันมีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่สีมันเพี้ยนไปอ่ะ
เดี๋ยวพี่
เหลือคนเดียวละเดี๋ยวเราขับรถวนหาดีกว่านะครับ
ไอตัวนั้น ตัวที่ยิงเพื่อนน็อกอะ
เฮ้ย โอเค
เอ้าโอ้ ได้แชมป์แบบงงๆเลยผมก็เลย อะไรวะสุดยอดพี่
อย่าลืมนะครับแผนที่นี้เดี๋ยวพอวันที่แปดก็จะไม่มีแล้วนะทุกอย่างจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นรีบชวนเพื่อนๆเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับเพื่อเก็บความทรงจำดีๆไว้นะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ